สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษานั่นเองนะในสัปดาห์นี้เราก็จะขึ้นบทใหม่กันแล้วนะจ๊ะบทใหม่ของเรานั้นนะคะจะเป็นเรื่องอะไรให้เด็กๆไปหยิบหนังสือมานะไปเตรียมหนังสือมาแต่ก็จะเตรียมแล้วนะจ๊ะ ใครที่เตรียมมาแล้วนะอย่าลืมนะอย่าลืม นะอย่าลืมอะไรดินอะไรดินสอยางลบนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะเอาละใครที่ได้หนังสือมาแล้วนะเปิดหนังสือไปที่หน้า148นะในบทนี้เราจะเรียนในบทที่หน่วยการเรียนรู้ที่5นะหน่วยการเรียนรู้ที่5ในเรื่องของบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและชุมชนนั่นเองนะจะมีอะไรได้บ้างนะเรามาดูในโรงเรียนก่อนนะ เรามาดูในโรงเรียนของเราก่อนนะในโรงเรียนเขาบอกว่านะเดี๋ยวก่อนดูนะมาดูอันนี้ก่อนนะหน้าที่148เขาบอกว่า148นั้นนะบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและชุมชนมีอันที่1นะในโรงเรียนก่อนนะในโรงเรียนของเรานะในโรงเรียนของเราเขาบอกว่า แค่ในโรงเรียนนะเขาบอกว่าผู้บริหารโรงเรียนนะได้แก่ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนให้เป็นไปตามนโยบายที่วางเอาไว้เนี่ยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโรงเรียนของเรานั่นเองนะแล้วเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วในโรงเรียนของเรานั้นนะคะ มีใครบริหาร ในโรงเรียนพัฒนาเด็กของเรานะเราจะเปิดผังองค์กรของเราให้ดูนะคะเขาบอกว่า เห็นไหมเนาะเห็นไหมเนาะรูปมันจะเล็กๆนิดนึงนะอันนี้จะขยับให้ดูก่อนนะคะเขาบอกว่านะในผังนี้นะในโรงเรียนของเรานะคะอันนี้เด็กดูได้มันอยู่ตรงทางขึ้นทางขึ้นตึกของเรานะตึกนี้นะตึกกัสสิริของเรามันจะมี ผังอันนี้เอาไว้ให้อยู่เนี่ยผังอันนี้เนี่ยจะ พูดเกี่ยวกับในเรื่องของสายงานนะว่าใครจะดูแลโรงเรียนของเรานะอันบนสุดเลยนะอันบนสุดเลยนะคนนี้เลยนะจะเป็นผู้รับใบอนุญาตนะคะก็คือ คุณครูโจ๊กนั่นเองนะคุณครูโจ๊กเป็นผู้รับใบอนุญาตนะรองลงมานะต่อจากของคุณครูโจ๊กนะคนนี้เด็กๆเคยเห็นไหม นะน่าจะเคยเห็นคนนี้ นะคนนี้นะคะก็คือคุณครูอะไรนั่นเองผอ.แจ็คของเรานั่นเองนะ ก็คือนายปรินสุวรรณสอนนะคะเป็นผอ.เป็นผู้อำนวยการให้ดูแลนะดูแล ดูแลอะไรดูแลโรงเรียนของเรานะคะซึ่งก็จะมี รองลงมาก็คือถ้าผอ.แจ็คไม่อยู่นะคนที่ต้องดูแลโรงเรียนของเราก็คือคุณครูคนนี้เด็กๆเคยเห็นหน้าอยู่นะคะนะนางเรนูนางเรนูนะนางเรนูนันทพฤกษารู้จักไหมใครเอ่ยคุณครูอะไรนั่นเองคุณครูนูของเรานั่นเองนะคุณครูนูนะตำแหน่งของคุณครูก็คือรองผู้อำนวยการนะรองผู้อำนวยการแล้วก็ยังจะมีผู้ช่วยอีก2ท่านนะคะก็คือคุณครูจิ๊กแยกออกมานะก็จะกระจายงานให้กับคุณครูจิ๊กดูแลนะแล้วก็ teacher คลิปเป็นคนดูแลเหมือนกันนะคะทีนี้เราก็เมื่อคุณครู นูดูแลเอาแค่ฝั่งของประถมของเราก่อนนะในฝั่งประถมของเรานะมีผอ.แจ็คมีคุณครูนูมี teacher คลิป3ท่านนะที่จะดูแลส่วนของเราดังนั้นฝั่งประถมของเราป.ต้นก็จะมี คุณครูที่ดูแลป.ต้นก็คือคุณครูนูนะคะคุณครูนูจะดูแล คุณครูและนักเรียนของป.ต้นนะส่วนคุณครูอุจะดูแลคุณครูและนักเรียนของระดับของป.ปลายนะคะส่วน teacher คลิปคนนี้นะจะดูแลคุณครูชาวต่างชาติของเราทั้งหมดนะคะจะดูแลครูต่างชาติของเราทั้งหมดนะซึ่ง เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในโรงเรียนของเรานั่นเองเราจึงต้องจัดให้มีทำไมคะบุคลากรนะบุคลากรให้ดูแลในแต่ละแผนกนะคะ ดังนั้นผู้บริหารของโรงเรียนของเราก็จะมีตั้งแต่คุณครูโจ๊กนะคะเป็นผู้รับใบอนุญาตมีคุณครูแจ็คเป็นผอ.มีคุณครูนูเป็นรองผอ.แปลว่าอะไรผู้อำนวยการเนาะ มีผอ.แจ็คก็คือผู้อำนวยการครูแจ็คเป็นผู้อำนวยการคุณครูนูเป็นรองผู้อำนวยการนะแล้วก็แยกมาที่คุณครูจิ๊กกับ teacher คลิปนะแล้วแยกของแต่ละแผนกออกไปอีกนะในแต่ละแผนกก็จะมีคุณครูที่เป็นหัวหน้าสายงานดูแลอีกเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในโรงเรียนของเรานั่นเองอันนี้คือ ผู้ที่มีบทบาทหน้าที่และอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนนั่นเองนะคะผู้บริหารของเรานะส่วนในตำบลนะครับ เขาบอกว่าผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในชุมชนของเรานะในชุมชนของเราในชุมชนของเราเด็กๆรู้จักในชุมชนไหมชุมชนก็คือหมู่บ้านของเรานั่นเองนะหมู่บ้านของเรานะคะหมู่บ้านของเราก็จะมีใครดูแลหมู่บ้าน หมู่บ้านก็จะมีผู้ใหญ่บ้านนะหมู่บ้านก็จะมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดูแลนะ มีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดูแลนะ มีผู้ใหญ่บ้าน สีนี้ดีกว่านะ นะ มีผู้ใหญ่บ้านนะเป็นผู้ดูแลหมู่บ้านนะหมู่บ้าน ดูอะไรดูความเรียบร้อยนะในหมู่บ้านดูความสงบภายในหมู่บ้านบริหารงานในหมู่บ้านไม่ให้ทำไมเกิดความ ยุ่งยากนะคะดังนั้นผู้ใหญ่บ้านก็มีหน้าที่บริหารและก็ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านนะเขาบอกว่าแล้วหลายๆหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านรวมกันนะหลายๆหมู่บ้านรวมกันเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใช่ไหมหมู่บ้านเขามีผู้ใหญ่บ้านเป็นคนดูแลแล้วหลายๆหมู่บ้านเขาเรียกว่า ตามอะไรตำบลนะในตำบลนั้นก็จะมีอะไรนั่นเองนะในตำบลก็จะมีกำนันเป็นผู้ดูแลนะกำนันเป็นผู้ดูแลตำบลนะ กำนันเป็นผู้ดูแลตำบล นะ ซึ่งในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่บ้านหมู่ที่สองหมู่บ้านหมู่ที่สามนะในหมู่บ้านจะมีผู้ใหญ่บ้านหลายๆหมู่บ้านรวมกันเรียกว่าตำบลนะในหนึ่งตำบลจะมีกำนันเป็นผู้ดูแลนะในหนึ่งตำบลจะมีกำนันเป็นผู้ดูแลหลายๆตำบลรวมกันเรียกว่าอำเภออันนี้ใหญ่ไปแล้วนะไม่ใช่ชุมชนแล้วนะหลายๆตำบลอันนี้เป็นความรู้ เพิ่มขึ้นอีกทีก็คือหลายๆตำบลรวมกันเรียกว่าอำเภอก็จะมีนายอำเภอเป็นผู้ดูแลความสงบความเรียบร้อยภายในอำเภอนะคะจะมีนายอำเภอผู้ดูแลหลายๆอำเภอรวมกันนะเหมือนจังหวัดขอนแก่นมีเท่าไหร่มี26อำเภอเนี่ยโอ้หลายๆอำเภอรวมกัน เรียกว่าจังหวัดในจังหวัดก็จะมีคนที่ดูแลมีหน้าที่บริหารและดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายใน ในจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองนะแต่ว่าเราเอาแค่ชุมชนก่อนนะชุมชนของเราจะมีผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านดูแลหมู่บ้านกำนันดูแลตำบลนะดังนั้น หมู่บ้านกับตำบลอันไหนใหญ่กว่ากัน อันไหนมันใหญ่กว่ากัน ตำบลนั่นเองเพราะว่าตำบลดูแลหลายๆหมู่บ้านรวมกันนะคะเรียกว่าตำบลนะคะนอกจากนั้นยังมีผู้นำท้องถิ่นอีกนะผู้นำท้องถิ่นก็คืออย่างเช่น แพทย์ประจำตำบลนะแพทย์ประจำตำบลเอ๊ะแพทย์ประจำตำบลนั้นมีหน้าที่อะไรนะแพทย์ประจำตำบลมีหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยในตำบลนะดูแลรักษาผู้ป่วยในตำบลของเราก็มีนะ ในชุมชนของเราอยู่ชุมชนในตรงหนองใหญ่ใช่ไหมในขอนแก่นของเราอยู่ตรงเนี้ยในโซนโรงเรียนของเราอยู่หนองใหญ่ก็จะมีแพทย์ประจำตำบลมีสาธารณะนะ มีเขาเรียกว่าอะไรอนามัยอยู่เลยตลาดหนองใหญ่ไปจะมีสถานีอนามัยก็จะมีแพทย์อยู่ตรงนั้นนะแพทย์ประจำตำบลอยู่ตรงนั้นเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยในตำบลของเรานะคะอันต่อไปก็คือผู้นำทางศาสนานะผู้นำทางศาสนา มีหน้าที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนานั่นเองนะผู้นำทางศาสนามีอะไรได้บ้างนะอย่างเช่น พระสงฆ์นะพระก็จะเป็นผู้นำในพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานั่นเองนะอันที่สองอิหม่ามนะเขาเรียกว่าอิหม่ามลูกอิหม่ามเป็นผู้นำในการทำพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามนั่นเองนะทางศาสนาอิสลามนะส่วนรูปสุดท้ายก็คือบาทหลวง เห็นไหมคะบาทหลวงนั้นนะจะเป็นผู้นำในพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์นั่นเองนะอันนี้คือผู้นำทางศาสนานะผู้นำทางศาสนาคืออะไร ไม่ได้รักษานะ <laughs> ผู้นำทางศาสนาก็คือผู้ที่ เกี่ยวข้องมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการทำพิธีกรรมทางศาสนาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนทางพิธีกรรมทางศาสนาอย่างเช่นวันพระอย่างเงี้ยในศาสนาพุทธของเราก็จะมีพระเป็นผู้นำศาสนาในการทำไมทำบุญตักบาตรสวดมนต์อย่างเงี้ยนะคะของศาสนาอิสลามก็จะมีการทำไม ทำพิธี อ่านคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยพาพิธีทำพิธีใคร มีสมมุติว่ามีเกิดการตายในท้องถิ่นเงี้ยผู้นำทางศาสนาก็จะเป็นคนที่ทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการทำ พิธี ศพนั้นๆนะคะอันนี้ จะเป็นหน้าที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนานะคะเอาละดังนั้นเราจะมีผู้นำ ชุมชนของเราจะมีอยู่5อันอันที่1ผู้ใหญ่บ้านดูแลอะไรผู้ใหญ่บ้านดูแลหมู่บ้านกำนันดูแลตำบลนะยังมีแพทย์ประจำตำบลอีกแพทย์ก็มีหน้าที่ดูแลอะไร รักษาคนป่วยในตำบลนะผู้นำศาสนาก็จะมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ ทำพิธีกรรมทางศาสนานั้นๆนะถ้าเป็นทางศาสนาพุทธก็เรียกว่าพระนะถ้าทางศาสนาอิสลามก็จะเรียกว่าอิหม่ามนะถ้าทางศาสนาคริสต์เขาเรียกว่า บาทหลวงนั่นเองนะคะเอาละทีนี้ ให้เด็กๆเราลองมาดูดีกว่าเรามาทำมาเล่นเกมกันดีกว่านะในหน้าที่149 149เขาบอกว่าให้ นะให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับบทบาทหน้าที่นะคะแนวนอนคือนอนไปทางนี้นะแนวนอนถ้าแนวตั้งก็คือแนวตั้งทางขึ้นและทางลงแนวตั้งนะแนวนอนอย่างนี้นะ มีคำว่าอะไรเขามีคำกำหนดมาให้อยู่ทั้งหมด มีผู้ใหญ่บ้าน1กำนัน2แพทย์ประจำตำบล3ครูใหญ่4บาทหลวง5อิหม่าม6พระสงฆ์7นะเขาบอกว่าให้เอามาเติม นะคะอันที่หนึ่งเอาแนวนอนก่อนนะเอาแนวนอนตรงนี้นะอันที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเขาเขียนเลขหนึ่งไว้ ข้อที่หนึ่ง ใครก็ไม่รู้ดูแลรักษาผู้ป่วยในตำบลหาหนึ่งแนวนอนสิเอาเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ แนวนอนนะ ใครดี อะไรดีระหว่างผู้ใหญ่บ้านกำนันแพทย์ประจำตำบลใครดูแลรักษา ต้องเป็นอะไรนั่นเองแพทย์สิจ๊ะเขียนแพทย์สระแอ พอพานพอทหาร แพทย์แพทย์อะไรประปอรออะประ จอ อำจำ ตอ อำ ตำบล แพทย์ประจำตำบล แล้วนะหนึ่งแล้วนะ อ้าวแนวขวางอีกอันที่สามข้อที่สามเป็นแนวขวางหาข้อที่สามอยู่ไหนอยู่นี่นะข้อที่สามนี่ ข้อที่สามดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในโรงเรียนอันไหนดีเกี่ยวข้องกับโรงเรียน คำว่าอะไรดีผู้ใหญ่บ้านไหมกำนันไหมหรือครูใหญ่หรือบาทหลวงหรืออิหม่ามหรือพระสงฆ์ครูอะไรครูใหญ่เอาเขียนค่ะคอรออูครู อ๋อยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ครูใหญ่ นะ อ้าวอันที่ห้าละอันที่ห้าแนวนอนเหมือนกันหาสิเอาอยู่ฝั่งนี้ห้า ผู้นำพิธีกรรมในศาสนาอิสลาม ใครดีศาสนาอิสลาม มีอะไรดีระหว่างผู้ใหญ่บ้านกำนันบาทหลวงอิหม่ามหรือพระสงฆ์ อิสลาม อิอะไรนั่นเองอิหม่ามค่ะอ อิอิ หอมออามอหมาไม่เอกมามอิหม่าม สระอีนะลูก นะเอาแนวตั้งมั่งแนวตั้ง แนวตั้งมีเลขอะไรเลขสองแนวตั้งเลขสองอยู่ไหนเลขสอง เอาตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมลูกแนวตั้งเลขสอง เลขสองผู้นำ พิธีกรรมในศาสนาคริสต์ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้อะไรดี นี่ไงเจอแล้วบาท ปออาทอบาทมีหอหีบแล้วหอรออัวงอหลวงบาทหลวง นะบาทหลวงไปแล้วนะอ้าวต่อไปข้อที่สี่สี่ลงเจอไหนตัวไหนนี่สี่ลงอยู่นี่ สี่ลงผู้นำ พิธีกรรมในพระพุทธศาสนาขึ้นต้นด้วยพอพาน อะไรดีเหลืออะไรดีพอพานเพราะพระสงฆ์พอรออะพระ สอโองอ สงฆ์พอละคังกาลัน พระสงฆ์ เหลืออะไรอีกข้อที่หกเจอหกไหมนี่อยู่นี่หก นะดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในหมู่บ้านในหมู่บ้านเหลือผู้ใหญ่บ้านกับกำนันเอาอะไรดี ในหมู่บ้านมีคำว่าบ้านก็เอาหมู่ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละนะ หออูผูไม่โทผู้ หอยอสระไอมีแล้วใหญ่ ปอานอบานไม่โทบ้านผู้ใหญ่บ้านนะอันสุดท้ายต้องเป็นข้ออะไรนั่นเองข้อ7นะเหลือคำว่ากำอะไรกำนันดูแลความเรียบร้อยในตำบลกอำกำนออะนอ นันกำนันนะจ๊ะครบไหมจ๊ะครบไหมจ๊ะ ครบนะ อ้าวทันไหมทันนะครูแตนไปเปิดต่อไปนะหน้าข้างบนคือหน้า150นะข้างบนนะเขาบอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในชุมชนในโรงเรียนและชุมชนโดยขีดเครื่องหมายถูกในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้องนะเขาถามว่าข้อที่1ถ้านักเรียนมีบทบาทอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนนักเรียนจะพัฒนาโรงเรียนอย่างไรระหว่างอันที่1ทำให้โรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรืออันที่2แสวงหาวิธีที่ทำให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์จากโรงเรียนมากที่สุดอันไหนดี1หรือ2ดี อันที่1เก่งมากอันที่1นะทำให้โรงเรียนนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะข้อที่2ถ้านักเรียนมีบทบาทอำนาจในการตัดสินใจในชุมชนของเด็กของนักเรียนเองนักเรียนจะพัฒนาชุมชนอย่างไร อันที่1ส่งเสริมอาชีพเพื่อให้คนในชุมชนมีงานมีอาชีพและมีรายได้อันที่2ชักชวนนักลงทุนจากต่างประเทศให้มาลงทุนในชุมชนของเรา1หรือ2ดี อันที่1ค่ะเก่งมากนะคะส่งเสริมอาชีพเพื่อให้คนในชุมชนมีงานมีอาชีพและมีรายได้นั่นเองนะคะ เอาละข้างล่าง นะคะข้างล่างคุณแตนขอข้ามนะจ๊ะคุณแตนขอข้ามเนาะแล้วเรา ใครที่ยังพองงอันนี้คุณแตนไม่ทำนะ แต่ขอข้ามนะใครที่ยัง ไม่เข้าใจให้กลับไปดูย้อนกลับไปลองอ่านดูนะว่าเอ๊ะนะผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนก็ เรียกว่าครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเองนะอันที่สองในชุมชนล่ะผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจในระหว่างในหมู่บ้านของเราเรียกว่าผู้ใหญ่บ้านแล้วในตำบลล่ะนะตำบลใครที่ดูแลรักษาความสงบความเรียบร้อยภายในตำบลเรียกว่าใคร กำไรกำนันนะคะผู้ที่ส่วนผู้ที่ดูแลรักษาผู้ป่วยในตำบลเรียกว่าแพทย์ประจำตำบลนะคะ ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนานะก็คือผู้นำทางศาสนานั่นเองนะอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกทีในสัปดาห์หน้านั่นเองนะส่วนวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ